สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็รวมถึงท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ความรู้สึกนึกเห็นแล้วก็แชร์นะคะ สิ่งต่างๆมากมายเลยนะคะใต้วิดีโอนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆอีกครั้งค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมาเก็บตกบรรยากาศที่น้องทั้งสองเนาะก็คือน้องหลิงน้องออมเนี่ยได้ไปแยกเดี่ยวไปตามอย่างพี่หลิงก็ไปที่กวางโจวเนาะ น้องออมก็ไปที่เซี่ยงไฮ้เรียกได้ว่าโอ้โห วันเดียวกันแบบคลึกครื้นอะและจะบอกว่าไม่ใช่แค่คู่น้องหลิงน้องออมนะ พี่สาวจีนบ่นเวียนเทศเลยค่ะเวียนเทศเพราะว่า ใน ช่วงวีคเอนที่ผ่านมาไม่ใช่แค่คู่ของพี่หลิงกับน้องออมนะยังมีอีกหลายคู่มากมายเลยที่ วันเดียวกันเลยค่ะช่วง weekend เนี้ยที่ไปเปิด fan meet อะไรตามมณฑลต่างๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นคู่ของคุณฝ้ายกับโยโกะเนาะก็ไปด้วยแต่ว่าไหนมณฑลไหนเนาะ คู่น้องฝ้ายกับโยโกะรู้สึกว่า น้องโยโกะนี่แบบว่า มีเขาเอาบทกวีจีนอะ มาให้น้องโยโกะอ่านน้องโยโกะก็อ่านนะแล้วแบบโอ้โหเขาบอกเฮ้ยน้องโยโกะไปรู้ภาษาจีนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็บอกน้องโยโกะพูดจีนไปด้วยเหรอเขาบอกพูดได้พูดได้ นะคะก็น้องฝ้ายน้องโยโกะไปหางโจว นะไปหางโจวแล้วก็ยังมีคู่ของอ่ะนะ น้องเบกกี้ไปฉลองวันเกิดที่หนานหนิง เอาเข้าป่ะนะคะเหล่าสาวไทยโกอินเตอร์กันรัวๆค่ะแล้วก็คู่ของ อันดาลูกแก้ว เนาะอันนี้ไปไหนเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะแบบโอ้เขาบอกโอ้เขาไม่รู้จะแบ่งภาคกันยังไงเลยอะ อันดาลูกแก้วเอยังไม่เห็นว่ายังไงแต่ว่าเขาก็มีทำคลิปขึ้นมาแล้วก็ นะน้องฟลินน้องเบกกี้ก็ไป นะลูกหมีซอนย่าไป ไหนเนาะ น่าจะจีนแผ่นดินใหญ่เพราะว่าแยกกันเล่น อ๋อลูกหมีซอนย่าก็หนานหนิงนะแต่ว่าแยกกันโอ้ยนะเรียกได้ว่าสาวไทยโกอินเตอร์ไปสุดๆแล้วค่ะนะก็ไม่ว่าจะงาน fan meet fansign อะไรอย่างเงี้ยแต่ มี เท่าที่ดูก็คือจะไปเปิดแฟนมีตแล้วก็ร้องเพลงจีนอะไรกันนะปัจจัยเดียวตอนนี้ ที่จะทำให้ สาวไทยศิลปินดาราสาวไทยอยู่ยงคงกระพันใน แวดวงของ ตลาดจีนคืออะไรรู้ป่ะ ภาษาจีนค่ะเงื่อนไขเดียวง่ายๆเลยภาษาจีนต้องรีบพัฒนาทุกคนเลยนะถ้าอยากจะแบบยืนระยะยาวให้ได้ในตลาดจีนก็คือภาษาจีนต้องเอาให้คล่อง นะคะอย่างร้องเพลงจีนได้นี่ก็นับว่าก็สุดยอดแล้วใช่ป่ะแต่ถ้าแบบโต้ตอบได้ด้วย อะไม่ต้องอะไรมากแบบพี่หลิงอะโต้ตอบได้สนทนาได้อะอันนั้นอะคุณจะได้งานเพิ่มก็คือ ได้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าต่างๆมากมายเลยนะก็คือจะได้เป็นการก้าวพัฒนาไปอีกคุณคิดดูถ้ามีแบบ เหมือนพี่หลิงอย่างเงี้ย ได้อีกเยอะๆอะนะกับแม่วงคือตอนนี้ไปเปิดตลาดเขาสำเร็จแล้วหลายคู่ใช่ป่ะทยอยทยอยตามกันไปคราวนี้เกี่ยวกับสินค้าจีนอะนะคะเป็นพรีเซนเตอร์เป็นแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยถ้าได้ภาษาจีนถึงขั้นแบบว่า โต้ตอบสนทนากับเราแฟนๆได้อันเนี้ยงานจะยิ่งเพิ่มจะไม่ใช่แค่แฟนมีแล้วมันจะ scope ไปแบบไกลเลยก็เอาใจช่วยศิลปินดาราสาวไทยเหล่านี้นะก็ นี่แหละค่ะ เอาภาษาจีนให้ได้ นะคล่องๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวตลาดจีนก็จะอยู่นานอยู่ยาวนะเพราะตอนนี้เปิดเสร็จแล้วไงการที่จะทำให้เกิดแจ้งเกิดก็ว่ายากแล้วแต่จะให้ตั้งอยู่เนี่ยยิ่งยากกว่าก็เงื่อนไขเดียวเลยนะตอนนี้ก็คือนั่นแหละภาษาจีนต้องคล่องถึงขั้นแบบสนทนาอะไรกันได้ต้อง เข้าหลักสูตรเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ย จริงๆนะให้เวลาเต็มที่หน่อยว่า ไม่กี่เดือนก็น่าจะพอได้นะถ้าแบบมีครูมาติวเตอร์ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะเอาใจช่วยอยากให้ได้ไปเปิดตลาดที่ต่างประเทศเยอะๆนะแล้วก็นั่นล่ะนำ มันเป็นรายได้เข้าประเทศเราทั้งนั้นล่ะ นะคะอ่ะมากลับมากันต่อก็คือวันนี้นะก็ เมื่อวานสินะวันอาทิตย์ก็คือน้องๆก็ทยอยเดินทางกลับนะอันนี้หมายถึงน้องหลิงน้องออมนะ ได้ข่าวว่าน้องออมมาถึงก่อนใช่ไหมคะอ่ะเก็บตกบรรยากาศกันนิดนึงค่ะอันนี้เขาบอกว่าเอามาจาก IG ของคุณติ๊กนะ ตุ๊กติ๊กติ๊กนี่คือหมายถึงคุณติ๊กกัญญารัตน์ป่ะถ้าใช่นะถ้าไม่ใช่ขออภัยด้วยนะเห็นเขาเขียนว่าเอามาจากตุ๊กติ๊กนะคะเอก็เลยคาดเดาว่าน่าจะเป็นคุณติ๊กกัญญารัตน์เอารูปมาลงอ่ะก็คือพี่หลิงก็ นะ ก็มีไปเที่ยวนะคะหลังงานก็มีไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ ภาพน่ารักน่ารักมากมายบอก สาวจีนเห็นภาพแล้วบอกพี่หลิง ไม่หนาวหรอ เธอแต่พี่หลิงใส่เสื้อขนเป็ดเลยนะเธอแต่แขนมันยังสั้นนะเธอดู ก็คือเขาให้สังเกตว่าทำไมแขนเสื้อขนเป็ดเสื้อกันหนาวพี่หลิงอะมันสั้น เธอมันอย่างนี้นะ พวกเสื้อกันหนาวพวกเนี้ย ถ้าเธอจะใส่แบบเบอร์เธอเลยไซส์เธอเลยอะมันก็จะฟิตไงพอฟิตนะแขนมันก็จะสั้นอย่างเงี้ยแหละ แต่ถ้าเธอจะใส่ oversize แขนมันก็จะยาวมาปิดแขนเธออย่างเงี้ยแหละ กางเกงก็เหมือนกัน ถ้าเธอซื้อแบบพอดีไซส์เธออะไรอย่างเงี้ยเวลาเธอใส่ใช่ป่ะขากางเกงมันก็จะเตอหน่อย แต่ถ้าเธอซื้อเผื่อแบบใหญ่ขึ้นไซส์ใหญ่ขึ้นกว่าของเธอจริงๆอ่ะ กางเกงมันก็จะยาวคลุมเท้าเธอข้างล่างมันอย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละเธอนะอ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะเขาบอกพี่หลิงหนาวแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยก็ใส่นะเขาบอกโอ้พี่หลิงทำไมเสื้อขนเป็ดที่พี่หลิงใส่มันดูสวยมันดูเท่มันดู cool จังทั้งๆที่มันก็เป็นเสื้อแบบทั่วไปเนาะแต่ทำไมพอเป็นพี่หลิงใส่เท่านั้นแหละ มันก็ทำให้เสื้อมันดูดีมีราคาขึ้นมาเลย อย่างว่านะคะก็คือคนมันฮอตนะคะราศีมันขึ้นออร่ามันจับนะใส่อะไรมันก็สวยจริงๆไม่ได้อวยแต่เป็นเรื่องจริงนะอ่ะมาดูกันต่อพี่หลิงก็นะก็มีช่วงแบบว่าผ่อนคลายแล้วก็เนี่ยค่ะก็ ถึงสนามบินก็เปลี่ยนเป็นนะ ลุคหนึ่งก็มีพี่สาวจีนเนาะไปรอส่งเรียกได้ว่างานนี้ ก็ไม่ได้เห็นบรรยากาศที่แบบแออัดยัดเยียดตรงสนามบินเนาะก็คงมีการกั้นอะไรเรียบร้อยค่ะก็ดูกันอยู่ไกลๆนะเพราะว่าดูจากมุมกล้องก็ค่อนข้างไกลอยู่แต่พี่หลิงก็มาทักทายอะค่ะโบกไม้โบกมือเนาะก็เป็นอะไรที่ต้องทำอยู่แล้วนะแฟนๆมารับมาส่งอย่างเงี้ย ก็เรียกได้ว่ามาตรการการ ต้อนรับเหล่าไอดอลอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นนะคะกวางโจวพี่หลิงมาครั้งแรกด้วยมั้ง นะน่าจะครั้งแรก ก็ไม่แออัดขนาดที่เคยเจอนะก็คือต้องบอกก่อนว่าเมืองจีนแต่ละเมืองแต่ละอันมันก็ไม่เหมือนกันไงแต่ละสนามบินใช่ไหมของกวางโจวก็ถือว่าดีก็คือจัดให้เห็นในระยะไกลแต่ก็ซูมได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือความปลอดภัยของน้องเองทั้งนั้นก็ถือว่าโอเคค่ะนะคะก็ได้รูปภาพแบบสวยงามไม่ได้ยัดเยียดอะไรนะพอเครื่องมาลงสุวรรณภูมิค่ะมีพี่สาวจีนคล้ายๆแท็ก เขาเรียกอะไรนะ มือกันอะฝั่งจีนชั้นส่งนะสนามบินจีนชั้นส่งฝั่งไทยพี่สาวจีนอีกฝั่งหนึ่งก็มารับนะประมาณว่า ก็ถามพี่หลิงอะค่ะตะโกนถามพี่หลิง ประมาณว่าอะไรนะเดี๋ยวนะ ก็ถามพี่หลิงว่ากวางโจวของอร่อยไหม อยู่กวางโจวสนุกไหมพี่หลิงก็ตอบว่าอร่อยสนุก นี่แหละค่ะนะก็เรียกได้ว่าเขาก็ tag team กันนะก็เขาบอกต่างคนต่างบอกว่าพี่หลิงพักผ่อนเยอะๆนะก็มาสนุกกันที่เมืองจีนแล้วกลับไทยก็พักผ่อนเยอะๆนะดูท่าจะค่อนข้างเหนื่อยนะคะก็คือดูแลดั่งญาติมิตรในครอบครัวเลยกับพี่สาวจีนนะ คราวนี้มาต่อกันนะทางด้านฝั่งของน้องออมก็มีภาพเก็บตกเหมือนกันตอนนะกลับสนาม เนี่ยค่ะเป็นช็อตตอนสนามบินนะก็เรียกได้ว่าเป็นงานที่ มีความสุขกันทั่วหน้า นะและเนี่ยก็เป็นภาพบรรยากาศของน้องออมก็สนุกกวางโจวนะแต่เอยังไม่เห็น reaction จากพี่สาวจีนเท่าไหร่แต่ให้สังเกตว่า ของขวัญเยอะนะ ใช่ไหมก็ที่น้องออมแบบเนี้ยค่ะ ก็ยืนเท้าเนี่ยกองคล้ายๆกระสอบไปเลยแล้ว wrap อย่างดีก็คงจะเป็นบรรดาของขวัญที่เหล่าแฟนๆให้มานั่นล่ะ ก็ไม่ใช่อะไรหรอกเนาะก็ตามนั้นก็เรียกได้ว่าของขวัญแทนใจก็มาเยอะอีกแล้วนะของน้องออมนะ ก็เป็นโมเมนต์ดีๆแล้วก็เรียกได้ว่าสรุปให้เลยว่าปัจจัยเดียวในการยืนระยะยาวให้ได้ในตลาดจีนคือภาษาจีนเท่านั้นค่ะที่จะต้อง ถึงขั้นแบบว่าก็พูดโต้ตอบได้อะนั่นหมายถึงเม็ดเงินต่างๆที่คุณจะได้เป็นพรีเซนเตอร์นะเพราะว่างานขายของทางจีนเขาเยอะจริงๆถ้าคุณพูดได้คล่องโดยที่แบบล่ามนิดหน่อยอ่ะอย่าเยอะแบบว่าส่วนมากคุณเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงเกิน 50% แบบโต้ตอบได้อ่ะเอว่าก็งานก็น่าจะเข้าอีกเยอะเลยทุกคนเลยนะ ทั้งทุกคนเลยค่ะถ้าภาษาจีนแบบว่าถึงขั้นแบบ พูดโต้ตอบได้อะไรได้แบบมันจะมีกิจกรรมมีอีเวนต์อะไรต่างๆที่ ตลาดจีนเขาพร้อมที่จะจ้างคุณอ่ะและเมื่อไหร่ก็ตามคือมันเป็นโอกาสดีแล้วงานเมื่อคุณไปเปิดตลาดได้แล้วว่าอีกแค่นิดเดียวเองฝึกภาษาจีนแบบว่าทุ่มๆหน่อยนะสัก เดือนนึงอาจจะเอาสัก2 เดือนอะนะเอาแค่โต้ตอบก่อนก็ได้ยังไม่ต้องรู้ภาษาจีนอะเอาแค่แบบพูดโต้ตอบอะแหม จ้างคนจีนที่นะมาสอนเราอย่างเงี้ยเอาเข้มๆเลยทุกวันนะ พูดไม่ได้ให้มันรู้ไปสินะต้องคุยกันทุกวันนะมากๆน้อยๆถึงแม้น้องๆจะงานยุ่งกันแต่ว่าถ้าได้ฝึกกับติวเตอร์คนจีนอะไรอย่างเงี้ยจ้างเขามาค่ะเพราะว่ามีคนจีนตั้งเยอะที่อยู่ในไทยแล้วก็พูดภาษาไทยได้คล่องแล้วเขาก็จะได้สอนภาษาจีนเราแต่ว่าถ้าแนะนำก็อยากให้ ก็เลือกดีๆหน่อยอะเนอะก็เอาพวกที่ สำเนียงเอาไปที่แบบ มันยังไงอะมันค่อนข้างเป็นคล้ายๆภาษากลางของเขาอะเพราะว่าสำเนียงคนจีนเนี่ยมันมีหลากหลายมากๆคราวนี้ตลาดที่น้องไปก็เป็นพวกกวางโจว เซี่ยงไฮ้อย่างเงี้ยเยอะใช่ไหม ก็เอาภาษาจีน จากคนละแวกนั้นก็ได้นะเอามาเป็นติวเตอร์เราเพราะว่าเดี๋ยว บางทีมันแบบ เข้าใจป่ะมันมีหลายสำนวนอ่ะเอ้ยหลายสำเนียงอ่ะเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวไม่ชัดเดี๋ยวเขาก็ขำอีกแต่ว่าความคาดหมายสูงไหมก็ไหนๆจะเรียนแล้วเราก็เรียนแบบสำเนียงที่มันเป็นภาษากลางเขาหน่อยมันก็ดีไงไหนๆจะเรียนแล้วใช่ป่ะ นั่นล่ะนั่นล่ะ ถ้าเห็นคุณค่านะถ้าอยากจะแบบว่าเปิดตลาดนี้ก็คือน้องเปิดตลาดกันได้แล้วหมดแหละเพียงแต่ว่าถ้าจะขยายตลาดนี้ให้มันอยู่ยาวนานอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องนั่นล่ะก็ต้องทุ่มทุนกันหน่อยนะคะค่าจ้างไม่เท่าไหร่หรอกสำหรับน้องๆนะแต่ว่าเม็ดเงินที่น้องจะหามาได้จากการเป็นพรีเซนเตอร์งานอีเวนต์ต่างๆที่เพิ่มขึ้นนั่นล่ะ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  ถ้ามีอย่างพี่หลิงได้นะ ก็เรียกได้ว่า เม็ดเงินมหาศาลจริงๆ อันนี้พูดเลยนะ เพราะว่าส่วนมากคนจีนเขาก็เอ็นดูคนไทยอยู่แล้วอะ นะเอาล่ะก็คลิปนี้นะ เอามาให้ดูกันพอ ยังไงอะให้หายคิดถึงแล้วก็ดีใจกับศิลปินดาราชาวไทยจริงๆนะคะที่สามารถไปเปิดตลาดเมืองจีนได้สำเร็จ แล้วยิ่งช่วงปลายปีอย่างนี้งานชุกนะคะงานเติมแล้วก็คนจีนเขาค่อนข้างชอบ นะคะดาราไทยมากๆก็กลัวเหมือนกันนะกลัวใจเหมือนกันนะเดี๋ยวมันจะดังจะปังไปเดี๋ยวรัฐบาลจีนเขาจะออกกฎอะไรมาเปล่า หาว่าแบบใช่ป่ะคล้ายๆแบบไปดึงเม็ดเงินออกจากประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ยขอให้ไม่แล้วกันขออย่าคิดมากไปแต่ตอนนี้มันโกยได้ก็ต้องโกยก่อนให้ได้มากที่สุดล่ะเวลามันค่อนข้างจำกัดจริงๆเพราะว่า ประเทศเขาเราก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นึกอยากจะตั้งกฎขึ้นมาตั้งวันนี้พรุ่งนี้บังคับใช้เลยก็เป็นได้นะไม่ใช่ไม่เคยมีนะเอาล่ะก็คลิปนี้นะใครมีดูแล้วมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมแสดงกันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอให้วันนี้เป็น นะคะวันที่สดใสสำหรับทุกคนละกันคิดอะไรสมปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ